สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญา พรหมรินทร์ ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านภูหล่น สำหรับการรายงานผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียน เรื่องการพัฒนาการคิดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า สเต็ปค่ะ ข้าพเจ้าเน้นกระบวนการคิด มีการใช้คำถามปลายเปิด เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการ มีการคิดมากที่สุด มีการให้รางวัลจูงใจ หากนักเรียนตอบคำถามได้ นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศ ตามแนวทางของตัวเอง และมีการเรียนรู้ มีทักษะ และความสามารถตามระดับชั้นที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ซึ่งหนึ่งในเทคนิคสำคัญที่นำมาใช้สอดแทรกไปกับเนื้อหาการเรียนคือ ห้า สเต็ป พัฒนาการเรียนการสอน โดยขั้นตอนการสอนเริ่มจาก หนึ่ง การตั้งคำถาม สอง การแสวงหาความรู้สารสนเทศ สาม การสร้างองค์ความรู้ สี่ การเรียนรู้เพื่อการสื่อสาร ห้า การตอบแทนสังคม การนำความรู้ไปเผยแพร่ ซึ่งเป็นขั้นตอนการสอนที่สำคัญที่สุดนะคะ หลังจากที่เด็กได้เรียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กได้รับความรู้ หรือเมื่อเด็กมีองค์ความรู้แล้ว เด็กจะต้องสามารถนำความรู้ที่ได้ไปตอบแทนสังคม และนำความรู้ที่มีไปเผยแผ่ให้กับผู้ปกครอง หรือคนอื่นๆได้ ซึ่งก็จะถือว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประสบผลสำเร็จ นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิดของตัวเองอย่างเต็มตามศักยภาพ สิ่งที่เห็นได้ชัดจากการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า สเต็ปนะคะ คือนักเรียนกล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าพูด กล้าถาม เวลาครูให้อิสระ เขาก็จะกล้านำเสนองาน กล้าพูด และความรู้ที่เขาได้ จะเป็นความรู้ที่มาจากการเรียนรู้ ที่จะทำให้เข้าใจได้ดีกว่า การที่นักเรียนมาอ่านจากหนังสือ หรือครูพูดให้ฟัง อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือการแบ่งกลุ่มให้เด็กทำงาน โดยให้นักเรียนมีสิทธิ์เลือกสมาชิกในกลุ่ม โดยครูจะต้องดูสมาชิกในกลุ่ม ว่ามีการคละเด็กเก่ง เด็กอ่อนให้อยู่ด้วยกัน เวลาทำงานเขาก็จะช่วยกันคิด เกิดการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ในช่วงที่ครูให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ นักเรียนจะช่วยกันระดมความคิด ระดมสมอง ออกแบบและสร้างสรรค์แผนผังความคิด หรือ Mind Mapping อย่างสวยงาม ทุกคนจะพยายามดึงเอาศักยภาพที่ตนเองมี ออกมาใช้เพื่อให้กลุ่มตัวเองทำงานเสร็จตามเวลาที่ครูกำหนด และสมาชิกในกลุ่มจะมีการแบ่งหน้าที่กัน เพื่อให้งานเสร็จทันตามเวลาที่ครูกำหนดค่ะ ในขณะที่ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ เราก็จะเห็นว่านักเรียนช่วยกันยกโต๊ะ ยกเก้าอี้ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ และนักเรียนก็มีทักษะทางสังคมที่ดี เช่น การทำงานร่วมกับผู้อื่น การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ค่ะ สำหรับกิจกรรมเดี่ยวหรือกิจกรรมรายบุคคลนะคะ เมื่อครูมั่นใจว่านักเรียนมีองค์ความรู้ เข้าใจหลักธรรมที่ครูได้สอนไปแล้ว เพื่อเป็นการประเมินการเรียนรู้ของนักเรียนรายบุคคล ครูผู้สอนจะมอบหมายงานเดี่ยวให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า สเต็ป ก็จะให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้ลงในกระดาษโน้ต หลังจากที่นักเรียนเขียนสรุปความรู้เสร็จนะคะ ครูก็จะให้เวลานักเรียนไปติดกระดาษบนกระดานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูกับนักเรียนก็จะช่วยกันจัดกลุ่มของข้อมูลนะคะ ว่าได้กี่กลุ่ม แล้วแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้าง ซึ่งครูก็จะเป็นคนสรุปความรู้ให้นักเรียนฟัง ค่ะ จากการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านภูโลน โดยภาพรวมอยู่ในระดับดี มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ แปดจุดศูนย์หนึ่ง เมื่อพิจารณารายครั้ง พบว่าตั้งแต่ครั้งที่ หก เป็นต้นไปจนถึงครั้งที่ สิบ มีผลการประเมินในระดับดี โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ แปดจุดสี่ศูนย์ แปดจุดสี่เจ็ด เก้าจุดศูนย์เจ็ด เก้าจุดหกศูนย์ และ เก้าจุดเก้าศูนย์ ตามลำดับค่ะ ผู้เรียนมีความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะจากการเรียนรู้ในภาพรวมดังนี้ ความสามารถในการคิด ซึ่งในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้พบว่าผู้เรียนมีความสามารถในการคิดดังนี้ หนึ่ง การคิดวิพากษ์ ผู้เรียนมีกระบวนการคิดโดยใช้วิจารณญาณ หรือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลรอบด้าน สอง การคิดเชิงวิเคราะห์ พบว่าผู้เรียนสามารถแยกแยะส่วนต่างๆ เพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์ความเชื่อมโยง หรือความสัมพันธ์ของส่วนประกอบต่างๆ เช่นวิเคราะห์หลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือได้ สาม การคิดเชิงบวก พบว่านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เป็นทั้งด้านบวกและด้านลบ และหาเรื่องราวดีๆ หรือมุมบวกในเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆที่ได้พบเจอ เพื่อยอมรับ เรียนรู้ ปรับปรุง แก้ไข อีกทั้งมีความยืดหยุ่นทางความคิด เช่น การเสนอแนะ การแสดงความคิดเห็น การวิจารณ์ผลงาน และช่วยกันปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ตามคำแนะนำของเพื่อนค่ะ ค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งครู สำหรับประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือ Performance Agreements ก็คือการปรับประยุกต์ แรงผลักดัน และแรงขับเคลื่อนส่วนหนึ่งในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการ พี แอล ซี กับคณะครูที่โรงเรียน และข้าพเจ้าก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากงานวิจัยต่างๆ และได้นำความรู้จากการอบรมมาพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านภูหล่น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการคิดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า สเต็ป จะสามารถพัฒนาและปลูกฝังให้เด็กนักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข รวมทั้งเป็นพลเมืองที่ดีของชาติและประเทศไทย สืบไป ขอขอบพระคุณค่ะ